สบายดีมื่อกี้กับมันอยู่กับพี่ซ่องแป้งเอกซองเนาะวันนี้เราจะมากินแรายการฮาซีมากินซีนดาด้กู้เงินเนาะกับเบิรงอาหารเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะมีหมูมีหมูมีมีพักเนาะแล้วก็มีหมูแล้วก็มีไข่แล้วก็มีแจวแล้วก็มีพักแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีซีนหลายอย่างแล้วก็มีมีเห็ดเค็มเนาะแล้วก็มีผักเนาะ นใส่อะไรแม่โรงงนเาอันนี้คือแม่กินแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่กินแบบนี้เนาะั้งแม่กินบ้งแม่กินเนาะนี่เอาเลยเนาะเอาเจียใส่ก่อนได้มาค่อยแซ่บได้เนาะเอาเจียใส่ก่อนนอนท่านผู้ชมนี่ให้แม่เอาเจียใส่ก่อนนอนนี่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 ซ้ำงอปเหนื่ยแซบบแซบบเนาะโหเขากำลังสิงอัตแล้วนี่ แซ่บแค่ว่าแฉมเนาะแซ่บน้ำลายจะไหลสักนี่นี่อันนี้ก็คือบีมเอ็กซ์สองเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีมเอ็กซ์สองกับแบงเอ็กซ์สองกินเลยนี่นี่นี่บังบอกกินเด้อนี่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 แม่เากหอมกินเนาะบังปากท่านผู้ชมบังปากนี่ก็ไปแล้วเนาะ แซ่บเลยเนาะบันญัติโดยที่พามาเบื้องบรรยากาศตอนนี้โอ้ยมุกี้ม <ś leaves> ันดีเนาะครับผู้ชโดยพามาเบื้องบรรยากาศตอนนี้อันนี้รามลามัง<ว>ดิบอันนี้คือตอนท่า้นานเอ็ท<รฟ>ูเนาะทับกุศลเนาะอันนั้นก็คือร้านเอ็นะท<รฟ>ูเ<รฟ><รฟ>นาะมาซื้อ,อยังเนาะ มีทำมีทำตอนนี้กำลังเะยอยวนทุกคนมึงบอกบอกมีบ้างแมวกินบ้างแมวกินโถนี่แมวกินเตะเซบนูนี่แม่ทเป็นถ่ายเียนตะเซ่บเตะแซ่บนี่คลาเลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรได้สูเลยกระซ่อง บีมเอ็กสองกับแบงเอ็กสองเนาะมันกำลังใช้คลิปป้าพ่อคลิปนี้จะลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครกันให้ซ่องเราด้วยนี่นี่บังพ่อกินเนาะนอนเนาะนี่เน้อกำลังติกินเนาะอันนี้เนาะอีเด้ออีเด้อพ่อกำลังติกินเนาะ บันนี้เด้อบางนี้เด้อมีบางคำย่อของพ่อแล้วมีบางคำย่อยของพ่อกระเบิ้งความหน้าตาพี่นี่คำนี้คำย่อยๆมาแล้วเนาะนี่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 แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์แซ่บนี่เนาะคำหนึ่งเนาะท่านผู้ชมแม่หอกำลังคนซีนอยู่แม่หอกำลังซอกซีนที่ดีเอามากินเนาะ กระซ uhm ี่กรอซึ่งแสบเนาะกระซ่งแสบเนาะท่้งมือตรอืมก็มีท่าหมูเบิร์ตกะกระตือเอากระไดเนาะนี่อันนี้คือหมูเนาะนี่เนาะอันนี้คือหมูของหมูเด้อทั้งมือตรเนาะอันนี้คือหมูเนาะนี่เนาะนี่ขายประมาณฟาวหมูสับหมูสับก้นสับปีพันเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะกะบึงแม่เฮาบึงมือแม่เฮากลระชี้ก่ะยุ่ได้ เยอะๆเยอะๆมีเด้อมีเนาะเข็มเนาะมากล้แม่แล้วเนี่ยมันีมเนาะมี่เนาะนี่นี่บังค้ำนีเซ็บบัวเซบบอตตักตากล้องเห็นแล้วแต่ต้องขี้อยากกินหมดตากล้องอยากกินมันเนาะแต่ตากล้องก็ได้ลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คันอยากให้เห็นคลิปอย่างอีกคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มา